ดูน้องนั่งหน้าไม่พอใจ แม่งนี่ยื่นหน้าลงมาคุยกับน้องเลยเลย
นิ่มมากเลยอ่ะ
นะ กวนไม่กวนน้อง แมวมันไม่เล่นด้วย
ก็ใช่สิ
นี่เราไปไหนอะ
ไปคาเฟ่แมว
คาเฟ่แมว มาญี่ปุ่นนะครับ เราไปคาเฟ่แมวกันดีกว่า เพราะว่า แมวญี่ปุ่นน่ารักน่าฟัดทั้งนั้น ไปดูที่คาเฟ่แมวที่ญี่ปุ่นจะเป็นยังไง วัดอีกแล้วครับท่าน วัด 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 เมืองแห่งวัดจริงๆ นี่ <laughs> เจอแล้ว แล้วดูแมวอยู่ข้างใน นี่ดูน้องก่อน เออ นี่ท่านน้อง เอาไง คนรู้ใจแมว นะ นี่ภายในคาเฟ่แมวนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นแมวชั้นบน ก่อน มาเย็นก่อนขึ้นไปพบแมวเราก็ เราขอคิวขึ้นไปพบแมวชั้นบนนะครับ ก็กำลังขึ้นกำลังขึ้นไป catcafe นะครับ แหมมี catcafe ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงต้นตำรับ catcafe ของโลกใบนี้ ว้าว เราไปดูกันนะครับ เราเข้าไปคาเฟ่แมวนะครับ นะครับ เป็นไงมั่งมาคาเฟ่แมว
ก็ต้องเหมือนมาง้อแมวอ่ะ <laughs> มาขอความรักความเมตตาจากแมว
ข้อกำหนดเขามียังไงบ้างอ่ะ อธิบายหน่อยสิ
เขาก็ ก็คือเราเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเข้านานเท่าไหร่ขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงพันหกร้อยเยน เออแล้วก็เข้ามาเนี่ยก็ เขาก็จะบอกว่าให้จับแมวได้แค่ตรง หัว ที่อื่นห้ามจับอะไรเงี้ย ห้ามให้อาหารแมว
หัวกับอะไรนะ หัวคาง
หัวกับจมูกคางแค่นั้นอะเออห้ามจับห้ามจกพุงห้ามจับหลังห้าม
ห้ามจับหลัง
หยิบหางถ้าแมวหลับห้ามปลุกเอออะไรประมาณเนี้ยอืม
แต่บรรยากาศโดยรวมก็อบอุ่นดีนะ
แมวมันก็เยอะอยู่แมวก็น่ารัก
อืมโคตี้มาก คือถ้าแมวเบื่อเนี่ยจะไปอยู่ไหน อ่า ถ้าแมวเบื่อไปอยู่ที่ข้างบน เบื่อคนเลยก็ไปอยู่ข้างบนซะ บางตัวก็นอนเลียขนอยู่นะครับ เราก็ไม่รบกวน ไม่รบกวนน้อง สถานที่เขาก็สะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่น แล้วก็ข้อกำหนดคือแมวดูมีความสุขนะ ตัวนี้แปรงขน ตัวนี้ตัวขาว ขาวบอกไม่อยากรับแขกเลย แล้วทีเรานะ เรามานะ มาง้องอนหลับ ตัวนี้ก็หลับ อะไรของลูก นั่งหน้าบื้อเลย <laughs> นั่งหน้าไม่พอใจเลย มี มี ดูน้องนั่งหน้าไม่พอใจ แม่มียื่นหน้าลงมาคุยกับน้องหน่อยเลย มีนั่งนั่งหน้ามา ฮะ เราเป็นอะไรอ่ะ หันหลังให้ตลอดเลย เล่นแล้วแมว แมวไม่สนใจเลยอ่ะ แมวไม่โฟกัสที่ของเล่นเลย ฟินไหม
ไม่เท่าไหร่
ทำไม แมวมันไม่เล่นด้วยอ่ะ
ก็ใช่สิ มันก็เหมือนเมืองไทยแหละเวลาไปคาเฟ่แมวเคยไปทีนึงนานแล้วก็ประมาณเนี้ยก็ต้องไปง้อแมว คาเฟ่ง้อแมว
นี่คือต้นตำรับคาเฟ่แมว ญี่ปุ่นนี่ต้นตำรับเลยนะ มีลูบหัวน้องหน่อยเร็ว น้องสนใจ เออ ฟินไหมฟิน อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกลูก
เท่หล่อหล่อเราก็หล่อเท่แล้วเราอะ โอ้ยหล่อเท่อะ
ไปเก็บ
One eternity later.
เป็นยังไงบ้าง Cat Cafe
ก็
เกียวโต
ก็คืออยู่กันจนช่ำปอดหนึ่งชั่วโมง
เหรอถึงชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ
เออ คนละพันหกร้อยเยน
เหรอ
อืม
แล้วเขาให้อะไรเราบ้าง น้ำดื่ม
เออเขาให้ก้อนเครื่องดื่ม
คนละแก้ว
คนละแก้วเออ
แล้วอะไรอีก
ก็ไม่มีอะไร
แค่นี้ที่เหลือจะกินก็ซื้อเอง
ยกเว้นว่าเออข้างล่างเขาก็ขายคาเฟ่นะข้างบนเขาก็มีแมวแต่ว่า
ฟินไหมฟินไหมในฐานะทาสแมว
ก็ไม่มากนะเพราะว่าเราก็เล่นกับมันมากไม่ได้ไงมันลองแมวมันก็ไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่ อาจจะไปลูบๆจับๆอะไรก็ได้นิ่มๆแบบเออแมวมันก็แมวมันน่ารักอะแมวมันขนมันนิ่มแล้วมันก็สะอาดนะก็พันธุ์ดีแบบสวย
แต่ นี่ใครมานี่คุ้มค่าจากการแวะมาไหม
ๆก็โอเคนะก็แวะแบบพักเที่ยวอะไรเงี้ยเออได้อีกได้อีกแบบหนึ่ง
อ่าถ้าใครสนใจนะ ก็นี่เลยครับ มานี่เลย Cat Cafe นี่ที่นี่
ชื่อ Fluffy ครับ
ชื่อชื่ออะไรนะ
Fluffy ครับ
Fluffy Cafe อ่ะเดี๋ยวพาไปดูป้ายโลโก้ร้าน นี่นะครับ Fluffy Cafe อ่า แวะมาได้ อยู่ย่านกลางเกียวโตเลยอะ
เขาเรียกย่านอะไรนะ
ฝาก Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเรา เราก็จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆ ในประเทศต่างๆ ให้ได้ดูกันอีกนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ